มาเด้อจ้ามากินหมากผีผ่วนนำกัน อันนี้น้องดาจ้าน้องดาน้องดา
แซ่บจ้ะผีผ่วนจ้ะ ผีผ่วนนะจ้ะ
บอกแล้วได้
บ่แม่นป่วนผี
อันนี้หน่วยดิบจ้ะ
มันมีแต่ป่วนผีล่ะ
อันนี้หน่วยสุก
นั่นปั่นป่วนผีจ้ะ ผีบ่ได้หลับได้นอนจ้ะนั่นน่ะ เนื้อมันเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะแซ่บแซ่บคือคนซื้อมาจ้า
อันนี้หน่วยสุก
มันน้อยแต่
เอาไปกินไหมคะ
ก็สิมีหน่วยเหิม อันนี้หน่วยเหิม อันนี้หน่วยสุก
ผสมกันเลย
แม่นี่
นายยูทูบเบอร์หูเด้อ
นายดูบ่มีบ่ได้เงินนำเขาเสีย
เขากินเยอะมาก อะไรเงี้ย
นี่จ้ะมันจะเป็นเนื้อแบบนี้
มันพ่นแบบนี้มันเด้อตัวที่ท้ายแล้วแขวเหี่ยวเบิด
กินกับแจ่ว
ผู้ใดกินเก่งกว่าหมู่ยกมือขึ้น
คุยแล้วก็กินเลย
ยอมยอมไปซะ
ผีผ่วน
อันนี้สิเป็นหมากเม่าอันนี้หน่วยดิบจ้ะ เอาแดงๆสิเป็นหน่วยสุก
ดำๆแดงๆสุกๆดิบๆ
ขยับไปทำไม
บ่ได้หัวแต่แต่ละ
สุก
เปิดเสียงไหมนี่ โอ้มีเขาของเอ
หน่วยเหิมจ้ะ
มันหลุดในเลยบ่
อยู่เปิด
อันนี้คอเป็ดจ้ะ
อหย่างมาคือไปหอดข้าวหรือวะ
เดี๋ยวนี้กำลังดูดคอเป็ดอยู่
กำลังพากันนั่งกินแซ่บเลยจ้ะผู้นี้กำลังแหน ไปละจ้าสวัสดีจ้า